กราบสวัสดีอาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรมเมตตานักธรรมอาวุโสส่งเสริมชี้แนะและญาติธรรมทุกท่านนะคะ ผู้น้อยก็ขออนุญาตร่วมศึกษาในส่วนของโอวาท 4 ท่านเหลี่ยวฝานตอนที่ 2 นะคะ โอวาทข้อที่ 2 วิธีแก้ไขความผิดพลาดนะคะค่ะ ซึ่งในส่วนของพระโอวาทนี้ท่านก็ได้อบรมสั่งสอนลูกชายของท่านนะคะ ซึ่งโอวาท 4 นี้ท่านก็นอกจากที่ท่านได้สอนลูกชายแล้วท่านก็ได้เห็นว่าดีนะคะ ท่านก็เลยได้บันทึกทำเป็นคัมภีร์หนังสือโอวาท 4 ท่านเหลียวฝานนะคะ เพื่อให้สาธารณชนทั่วไปได้ศึกษาและได้สามารถนำไปบำเพ็ญปฏิบัติตามนะคะค่ะ ซึ่งท่านเหลียวฝานก็ได้ให้คำสอนลูกชายท่านต่อไปว่าในสมัยยุคชุนชิวนะคะ เป็นยุคที่สังคมไม่สงบสุขนะคะ เพราะว่าอำนาจของราชวงศ์ในสมัยนั้นก็คือราชวงศ์จิวนะคะ ได้เสื่อมถอยลง จึงทำให้หัวเมืองใหญ่น้อยต่างๆ เกิดแข็งข้อตั้งตนเป็นใหญ่นะคะ และจิตใจคนจีนในยุคนั้นก็เสื่อมทรามโหดเหี้ยมมากนะคะ ลูกฆ่าพ่อ ขุนนางฆ่าฮ่องเต้นะคะ และท่านขงจื๊อก็ได้ถือกำเนิดมาในยุคนี้นะคะ ท่านได้เห็นว่าเหตุการณ์ดูจะรุนแรงยิ่งขึ้น ไม่เป็นผลดีต่อประเทศชาติบ้านเมืองนะคะ จึงนำหนังสือเล่มหนึ่งที่มีชื่อว่าชุนชิว ซึ่งเป็นของแคว้นหลู่มาแก้ไขปรับปรุงเสียใหม่นะคะ ส่วนดีคงไว้นะคะ ส่วนที่ขาดเพิ่มเติม บันทึกความชั่วร้ายของในยุคนั้นไว้ในหนังสือชุนชิวนี้นะคะ อย่างละเอียดละออเพื่อให้เตือนใจคนไม่ให้นำมาเป็นเยี่ยงอย่างนะคะ ดังนั้นท่านจึงได้ให้ลูกนะคะ แล้วก็เราทุกท่านที่ได้ศึกษานะคะ ได้นำส่วนดีส่วนเสียของหนังสือเล่มนี้นะคะ มาเป็นตัวอย่างนะคะ ส่วนดีก็คือเราปฏิบัติตาม ส่วนเสียก็คือเราดูเป็นตัวอย่างนะคะ แม้ว่าจะเป็นของโบราณโบราณนะคะ ห่างจากยุคเราเกือบ 2,000 ปีในสมัยนั้นที่ท่านได้บอกกล่าวกับลูกท่านนะคะ ในยุคของท่านเหลียวฝานนะคะ ก็ห่างจากยุคเราประมาณ 564 ถึง 565 ปีนะคะ ซึ่งตรงกับสมัยอยุธยาตอนปลายๆนะคะ เราก็จะได้ประโยชน์จากหนังสือเล่มนี้มากอย่างเหลือล้นนะคะ ท่านได้บอกไว้ นอกจากเล่มนี้แล้วก็ยังมีอีกหลายเล่มนะคะ ที่บันทึกประวัติศาสตร์ของในสมัยโบราณนะคะ ในสมัยยุคพันปี 2,000 ปีต่างๆนี้นะคะ ไว้หลายเล่มนะคะ เมื่อเราอ่านก็จะทำให้เข้าใจชีวิตได้ดีขึ้นนะคะ รู้จักนำส่วนดีของอดีตมาเสริมสร้างชีวิตและอนาคตของเราเองให้เพียบพร้อมนะคะ ด้วยความเป็นคนดีมีศีลธรรม และสามารถหลุดพ้นจากความเป็นปุถุชนได้ในที่สุดนะคะ ก็คือนำบุคลิกลักษณะของในโบราณของแต่ละบุคคลนะคะ คนดีเป็นบุคลิกลักษณะเช่นไรนะคะ คนไม่ดีเป็นบุคลิกลักษณะเช่นไร และมีการกระทำเช่นไร และผลกรรมของแต่ละคนที่คนไม่ดีได้รับเป็นอย่างไรนะคะ ซึ่งในสมัยก่อนนะคะ ขุนนางในสมัยก่อนก็จะมีการนำเอาบุคลิกลักษณะของคนในสังคมนะคะนำมาทำนายทายทักหรือพูดคุยกันนะคะ อย่างเช่น อย่างท่านโจโฉนะ อย่างโจโฉนะคะ บุคลิกเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็อนาคตก็จะเป็นแบบนี้แบบนี้นะคะ อย่างขงเบ้งนะคะ บุคลิกก็คือเป็นนักปราชญ์นะคะ อนาคตก็สามารถทำนายได้ว่าคนมีบุคลิกแบบนี้ อนาคตจะเป็นเช่นไรนะคะ หรือว่าเล่าปี่หรือท่านกวนอูก็ตามนะคะ เป็นต้นนะคะ ค่ะ ให้เราเองนะคะ ศึกษาเลียนแบบอย่างธรรมชาตินะคะ เนื่องจากธรรมชาตินั้นมีความซื่อตรงยิ่งนักนะคะ ถ้าเราเอาอย่างธรรมชาติได้จิตใจของเราก็จะผสมผสานเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับธรรมชาตินะคะ ซึ่งก็คือฟ้าดินนั่นเองนะคะ อย่างเช่นฟ้าดินนะคะ ตะวันขึ้น ตอนเช้านะคะ และตกในตอนเย็นนะคะ ดวงจันทร์ก็ขึ้นในตอนเย็นนะคะ ซึ่งธรรมชาติก็คือมีความซื่อตรงนะคะ แล้วก็แผ่แสงแดดไปทั่วนะคะ ก็คือทุกๆคนล้วนได้รับความอบอุ่นจากแสงแดดนั้นเท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะเป็นคนรวยหรือคนจนเป็นต้นนะคะ ค่ะ ให้เราสังเกตพฤติกรรมของคนนะคะ ก็สามารถที่จะกำหนดชะตาชีวิตได้นะคะ อย่างเช่นถ้าเขาชอบทำกรรมดีนะคะ ทำได้ครบตามมาตรการนะคะ และสูงถึงมาตรฐานแล้วไซร้ ก็จงแน่ใจเถิดเขาจะได้รับผลดีแน่ แต่ถ้าเขาชอบที่จะทำแต่กรรมชั่ว เราก็แน่ใจเถิด เขาจะต้องได้รับผลเลวร้ายตอบแทนเป็นแน่แท้นะคะ หากเราต้องการความสุขและห่างไกลจากความทุกข์ เราจะต้องรู้จักวิธีที่จะแก้ไขความผิดพลาดของตัวเองเสียก่อนนะคะ ซึ่งวิธีแก้ไขความผิดพลาดข้อที่1ก็คือ เราจะต้องมีความละอายต่อการทำชั่วนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่อหน้าหรือว่าลับหลังผู้คน ดังเช่นนักปราชญ์แต่โบราณนะคะ ซึ่งท่านมีความ ซื่อตรง มีความละอายต่อการทำความชั่ว ไม่ว่าในที่ลับหรือที่แจ้งต่อหน้าผู้คนหรือว่าลับหลังผู้คนนะคะ หากเรามีความหลงระเริงอยู่กับความสุขทางโลกเราก็จะเหมือน ผ้าขาวที่ถูกสีต่างๆแปดเปื้อนเสียแล้วนะคะ ก็ย่อมจะหมดความบริสุทธิ์ผุดผ่อง มักจะทำอะไรที่ไม่สมควรทำนะคะ แต่คิดว่าผู้อื่นนั้นไม่ล่วงรู้ ต่อไปก็จะยิ่งเหิมเกริมทำมากยิ่งขึ้น เรียกว่ากลายเป็นความเคยชินเนาะค่ะ อย่างเช่นทำผิดครั้งที่1นะคะ ก็เริ่มจะเกิดความเคยชิน ก็จะเกิดครั้งที่2 3 4 5 ตามมานะคะ โดยที่ไม่มีความละอายต่อบาป สุดท้ายก็จะเหมือนที่สัตว์เดรัจฉานที่ไม่สามารถรู้ว่าตนเองกำลังทำอะไรอยู่นะคะ ก็คือไม่สามารถที่จะรู้ดีรู้ชั่วได้นะคะ ซึ่งท่านปราบเมิ่งจื้อได้กล่าวไว้ว่า ความละอายและความเกรงกลัวต่อบาปเป็นความยิ่งใหญ่ของมนุษย์นะคะในโลกนี้ ผู้ใดมีไว้ย่อมได้ชื่อว่าเป็นปราชญ์ผู้ใดมิมีไว้ย่อมเหมือนสัตว์เดรัจฉาน ดังนั้นเราจึงเริ่มต้นแก้ไขความผิดพลาดข้อแรกของตนเองก็คือความละอายต่อบาปต่อการทำความชั่วนะคะ 2นะคะก็คือเราจะต้องมีความเกรงกลัวต่อการทำความชั่วนะคะ เนื่องจากว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพยดาฟ้าดินนะคะอยู่เบื้องบนผีสางเทวดาล้วนมีร่างที่โปร่งแสงนะคะ ดังนั้นในตาเนื้อธรรมดาของมนุษย์นะคะ จึงไม่สามารถที่จะมองเห็นเขาเหล่านั้นได้นะคะ ดังเช่นที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตาว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เหนือศีรษะของเราเพียง3ฟุตเท่านั้นเองนะคะ มีอยู่เกลื่อนกลาดทั่วไปนะคะ ทุกหนแห่ง ดังนั้นไม่ว่าเราจะทำผิดอะไรที่คนไม่รู้นะคะ แต่ว่าผีสางเทวดานั้นสามารถรู้หมด ถ้าเราทำความผิดร้ายแรงเราก็จะต้องได้รับเคราะห์ที่ไม่เบาเลยนะคะ ค่ะ ถ้าเราทำความผิดเพียงเล็กน้อยนิดหน่อยก็จะทำให้ความสุขที่เรากำลังให้ผลอยู่นั้นในปัจจุบัน นั้นลดลงทันทีนะคะ ดังนั้นเราจึงไม่กลัวต่อการที่จะ กระทำเกรงกลัวต่อการทำบาปการทำความชั่วได้หรือนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ถ้าหากเรายังมีลมหายใจอยู่ แม้ว่าความผิดของเราจะมากมายมหาศาลล้นฟ้าเพียงใด ก็ยังมีโอกาสที่จะแก้ไขความผิดบาปนั้นได้ หรือแก้ตัวได้ ถ้าเรามีความสำนึกในความผิดนั้นได้อย่างทันท่วงทีนะคะ ในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ หรือยังมีลมหายใจอยู่ ก็คือยังมีโอกาสนะคะ แต่ถ้าวาระจิตสุดท้ายของเราเราไม่ทราบว่าจะเป็นกุศลจิต หรือจิตของเราจะเป็นไปในภพภูมิที่ดีหรือไม่ เราไม่สามารถทราบได้นะคะ เราจึงต้องปฏิบัติในทุกขณะจิต หรือในปัจจุบันในขณะที่เรายังมีลมหายใจอยู่ หรือยังมีชีวิตอยู่นั่นเองนะคะ ดังนั้น เราจึงไม่ควรที่จะนิ่งนอนใจและกระทำผิดบ่อยๆ ซึ่งก็จะผิดจากเจตนารมณ์ของท่านเหลี่ยวฝานนะคะ ซึ่ง อย่างเช่นเราคิดว่า วันนี้เราทำผิดแค่นี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ค่อยแก้ไขใหม่ ไม่ทำอีกก็แล้วกัน นะคะ อย่างนี้ก็คือเรียกว่าเรานิ่งนอนใจและผ่อนปลนตัวเองผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะผิดจากวัตถุประสงค์ของท่านเหลี่ยวฝานนะคะ เนื่องจากอันความผิดนะคะที่เกิดจาก รู้ว่าผิดนะคะ ก็ยังทำเป็นมโนกรรมที่ มีโทษหนักนะคะ ก็คือรู้อยู่แล้วแต่ก็ยังไปทำนะคะ ก็คือเป็นความผิดจากมโนกรรมที่ เหมือนเจตนานะคะ ก็คือรู้แล้วก็ยังไปทำอีก โทษจะผิดกว่าคนที่ไม่รู้แล้วไปทำนะคะ แม้เราตั้งใจจะแก้ไขในวันพรุ่งนะคะ ก็คือวันพรุ่งนี้เราค่อยแก้ไขนะ ก็เราไม่สามารถรู้ได้นะคะ พรุ่งนี้อาจจะสายไปเสียแล้ว เพราะว่าในโลกแห่งความวุ่นวายของเราต่างๆนี้นะคะ ใครจะสามารถรับประกันได้ว่าพรุ่งนี้เราจะมีชีวิตอยู่ได้ถึงพรุ่งนี้หรือไม่นะคะ เนื่องจากมนุษย์เรามี ชีวิตอยู่ได้ด้วยลมหายใจนะคะ ถ้าหากว่าเราขาดลมหายใจไปแค่เพียงครั้งเดียวนะคะ หายใจเข้าแล้วไม่หายใจออก หรือหายใจออกแล้วไม่หายใจเข้านะคะ ชีวิตนี้ก็ไม่เป็นของเราแล้วนะคะ ค่ะ ข้อในส่วนของข้อ 3 นะคะ ก็คือเราจะต้องมีความกล้าที่จะแก้ไขตัวเองนะคะ ยอมรับในความผิดของตนเอง กล้ายอมรับในความผิดของตนเองนะคะ ว่าเรามีข้อเสียอะไร เราจะต้องแก้ไขสิ่งใดบ้างนะคะ อย่างเช่น เราเป็นคนคิดลบ เราจะต้องแก้ไขให้เราเป็นคนคิดบวก มองผู้อื่นในแง่ดีนะคะ เราเป็นคนที่ไม่ค่อยยิ้มแย้ม เราแก้ไขตนเองว่าให้เราเป็นคนที่รู้จักยิ้มแย้ม และมีอัธยาศัยต่อทุกคนที่เราได้พบเจอนะคะ อย่างเช่น เราเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ เราก็แก้ไขปรับปรุงตนเองด้วยความที่เมื่อเราเห็นผู้ใดเราก็ยกมือทักทายสวัสดี แล้วก็อ่อนน้อมถ่อมตน ไม่ถือตนเป็นใหญ่หรือถือตนหยิ่งยโสเป็นต้นนะคะ ให้ถือความว่าเรากับทุกๆคนก็คือ ให้ความสนิทสนมและให้ความเป็นกันเองและมีอัธยาศัยและยิ้มแย้มและอ่อนน้อมให้กับทุกๆคนนะคะ อย่างการแก้ไขของตนเอง ซึ่งแต่ละท่านก็จะมีไม่เหมือนกันนะคะ ซึ่งให้เราย้อนมองส่องตนและยอมรับ ในความผิดของตนเองนะคะ ในความบกพร่องของเราและกล้าที่จะแก้ไขตัวเองนะคะ เหมือนปราชญ์โบราณก็คือท่านมีความเด็ดเดี่ยวเด็ดขาด แล้วก็ยอมรู้ว่าตัวเองผิดสิ่งใดท่านก็แก้ไขสิ่งนั้นโดยที่ท่านไม่คิดที่จะผ่อนปรนตนเองนะคะค่ะ ก็ เสร็จสิ้นนะคะสำหรับในส่วนของข้อ 2 ก็กราบขอบพระคุณเบื้องบนเมตตานักธรรมอาวุโสช่วยส่งเสริมชี้แนะค่ะ